สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คชั่วโมงการทำงานของทีวีนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆซื้อทีวีมาใหม่นะครับ ร้านเขาก็เอาใส่กล่องมาส่งบ้านนะฮะเราอยากรู้ว่าหรือบางคนซื้อจากออนไลน์มาครับเราอยากรู้ว่าไอทีวีที่อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับมันเป็นทีวีใหม่จริงๆ หรือว่าทีวีย้อมแมวมา หรือทีวีที่เป็นเครื่องโชว์มานะครับก็คือนอกจากเราจะดูสภาพภายนอกเครื่องแล้วนะครับ แล้วเรายังสามารถทำการตรวจสอบ การทำงานของตัวทีวีได้ด้วยว่าเปิดไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับแผงวงจรทำงานมาแล้วกี่ครั้งนะฮะแต่อันนี้ ทำได้เฉพาะบางยี่ห้อนะฮะไอ้พวกแผงวงจรอะไรพวกนี้แต่ว่าจำนวน แอล ซี ดี นะครับ แอล อี ดี ที่ทำงานมากี่ชั่วโมงเนี่ยเช็คได้นะฮะ ในคลิปนี้ผมจะทำให้ดู สอง ยี่ห้อนะครับ SONY กับ Samsung นะครับอ่า SONY เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้ก็เป็น SONY Android Smart TV นะฮะจะกดแบบนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะคะให้เปิดทีวีให้อยู่ในโหมด Standby ก่อน แต่คำว่า Standby ของ Android Smart TV คืออะไร คือเราจะต้องเปิดให้มันบูตเครื่องนะครับ เข้ามาอยู่หน้าแรกแบบนี้ เสร็จแล้วทำการใช้รีโมทกดปิดนะครับ อ่าปิดด้วยตัวรีโมทไปนะฮะ หลังจากนั้นนะคะตรงนี้เรียกเป็นโหมด Standby แล้วนะครับ ปุ่มที่เราจะต้องกดนะครับก็คือ ให้เรากดปุ่ม I นะฮะ ปุ่ม I เลขห้านะครับ แล้วก็ ปุ่มลดเสียงนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม power สี่ปุ่มที่ผมบอกเนี่ยให้กดอย่างต่อเนื่องอย่างเร็วด้วยนะครับ จะได้ติด เมื่อกดติดนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะครับ สามหลักตัวเลขสามหลัก มุมล่างซ้ายนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงอื่นไม่ต้องไปกดเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้มีปัญหานะครับอ่าตรงนี้นะฮะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้คือตัวเลขบอกว่า ตัวทีวีเครื่องนี้ทำงานมาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นเครื่องทีวีใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นหลักหน่วยนะฮะแต่ทีวีตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับเพิ่งเปิดไปประมาณสี่ชั่วโมงเองนะครับโอเค ต่อไปเป็นตัวเลขชุดที่สองนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ จำนวนครั้งที่เรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนตัวเลขชุดที่สามนะครับ ก็คือจำนวนครั้ง เออไม่ใช่ เป็นจำนวนชั่วโมงที่แผงวงจรเปิดทำงานมานะครับ ตรงนี้ก็สี่ชั่วโมงนะฮะจะเห็นว่า ทีวีทำงานกับแผงวงจรมันต้องสอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเปลี่ยนบอร์ดนะฮะ มันจะเท่ากันนะฮะอันนี้ไอ้จำนวนปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็ นะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้าเราซื้อมาทีวีมาวันแรกทีวีเครื่องใหม่เนี่ยควรจะเป็นหลักหน่วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแกะกล่องออกปุ๊บโอ้โหเป็นร้อยเลยนะฮะหรือเป็นหลักสิบนี่คือเอาไปเคลมเลยนะฮะแสดงว่าโดนย้อมแมวมานะครับอ่ะอันนี้เป็นกรณีของทีวี SONY ทีนี้เราจะออกจากไอ้โหมดนี้ยังไงนะครับ กดปุ่ม Home ครับ ปุ่ม Home ที่รีโมทเห็นไหมฮะมันก็จะกลับเข้ามาหน้าจอนี้เพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อไปเป็นทีวี Samsung นะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กไว้นะครับ ให้เปิดให้อยู่โหมด Standby นะครับ มีไฟขึ้นที่ตัวทีวีแบบนี้นะครับอ่ะส่วน Samsung นะครับ กดปุ่มอะไรบ้างนะครับ กดปุ่ม Info นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเมนู Mute นะครับ ปุ่มปิดเสียงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปุ่ม Power นะครับอ่าผมจะกดนะครับ Info Menu Mute Power นะครับ อ่าจะขึ้นโหมดแบบนี้มานะครับ นี่คือหน้าตาของทีวี Samsung นะครับใน Service Mode นะครับ ให้เราทำการใช้รีโมทนะครับ กดเลื่อนนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ มาถึงเมนูที่เป็น เอส วี ซี นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่าให้สังเกตที่บรรทัดที่สองนะครับ นี่คือจำนวนชั่วโมงการทำงานนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะ บรรทัดที่สองเนี่ยนะครับจำนวนชั่วโมงการทำงาน ทีวีเครื่องนี้เป็นเครื่องเก่านะฮะ ก็เนี่ยฮะทำงานมา สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คชั่วโมงการทำงานของ ทีวีนะฮะ เป็นประมาณนี้ อันนี้ของ Samsung จะกดออกยังไงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรยากครับ กดปุ่ม power นะครับ ปิดไปนะครับ เปิดเข้ามาใหม่มันก็จะเข้า มาหน้ารายการทีวีปกตินะฮะ แต่เผอิญอันนี้ผมไม่ได้ต่ออะไรไว้นะครับ อ่านี่นะฮะ ถ้ากดปิดเปิดใหม่มาก็หายแล้วนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ทดลองให้ดู สอง ยี่ห้อเนาะส่วนยี่ห้ออื่นนะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะก็ไปลองกดกันดูนะฮะใครกดไม่ได้หรือติดปัญหายังไงก็สอบถามกันมาได้ในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยสำคัญมากนะครับผมมีวิดีโออัปเดตใหม่ทุกวันนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ